เรียกได้ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแฟนเพลงแห่ส่งกำลังใจไปถึงน้องน้ำแข็งทิพวรรณและทีมงานนะครับสืบทราบมาว่ารถน้องประสบอุบัติเหตุครับทุกคนเป็นรถตู้ชนกับรถกระบะนั่นเองครับทางรถกระบะเนี่ยน่าจะข้ามเลนมาชนรถศิลปินชื่อดังอย่างน้องน้ำแข็งทิพวรรณนะครับทำเอาแฟนเพลงสุดห่วงครับทุกคนเรียกได้ว่ากดไลค์กดแชร์กันออกไปแบบรัวๆนะครับเมื่อน้องโบกัสจารุวัฒน์หนึ่งในทีมศิลปินครับได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับ
เจ็บหน้าวันนี้
ฮะ ไปข้างนอกเปิดประตูได้ไหม
หายใจออกมากเลยอ่ะ
เปิดประตูได้ไหมนี่
ไม่ออกได้ไหม เจ็บตรงไหนไหม มันออกไม่ได้พี่
มันมีเหรอ ประตูออกเปิดไม่ได้วะ
ประตูเปิดไม่ได้
พี่วิวเปิดได้ไหม รถเปิดก็ได้
โทรศัพท์หนูไปไหนโทรศัพท์หนูแจ้งเตือนอุบัติเหตุ
อือฮึ โอ้โห
ผลละ กำลังโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวนี้อยู่ไหนอะ
ซัดเป็นไงบ้าง
เจ็บเป็นไงบ้าง
เจ็บไหม
ขาขา
มันชนฝั่งประตูเธอเหรอ
ไม่รู้
พี่บิวมันปลดล็อกได้ไหม
พี่ผลักมันลงได้ไหม
มันลงไม่ได้หรอ
พี่เดินมาข้างหน้ามา ควันตอนนี้มันหายใจ
มันควันแรงเกิน ไม่ได้ด้วยรถแบบเกิดอุบัติเหตุเปิดประตูไม่ได้เลย
เจ็บ เดี๋ยว
โอ้โห
พี่เขามาใส่ห้อง
เออเออ มาใส่ฟังไหน โอ้โหหน้ารถ โอ้โห เหมือนที่แม่พี่ไปดูดวงเลยเจอเกิดอุบัติเหตุ
รถมัน ออกอยู่เปล่าวะ
โอ้โห
ที่สัมบ้าน
ถ่ายเลี้ยวขอปั้มมีกันเนี่ย แล้วมันไปไหนวะเนี่ย
และนี่คือคลิปวินาทีครับทุกคนที่คนในรถตู้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหาทางออกมาเนาะเพราะว่ารถชนเนี่ยเหมือนกับรถมันจะล็อกอัตโนมัติใช่ไหมครับแฟนคลับหลายคนก็แสดงความห่วงใยกันอย่างถล่มทลายนะครับเมื่อวานนี้สืบทราบมาว่าทีมงานของน้ำแข็งทิพวรรณไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับและนี่ก็คงจะเป็นการเดินทางกลับของทีมงานศิลปินแต่เกิดอุบัติเหตุก่อนนั่นเองครับน่าจะเป็นรถกระบะครับทุกคนข้ามเลนแล้วก็มาชนรถของศิลปินสาวอย่างน้ำแข็งทิพวรรณนะครับ ทางด้านคุณโบกัสจารุวัฒน์ครับทุกคนหนึ่งในทีมศิลปินของน้ำแข็งทิพวรรณนะครับได้โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าฟาดเคราะห์พี่น้องเอ้ยใจสลายคักนึกว่าจะไม่รอดแล้วศิลปินปลอดภัยทุกคนครับนี่คือข้อความที่คุณโบกัสนะครับได้โพสต์เอาไว้หนึ่งในทีมศิลปินของน้ำแข็งทิพวรรณและตอนนี้แพลตฟอร์มของน้องน้ำแข็งเนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นเราสืบทราบมาว่าศิลปินเนี่ยปลอดภัยทุกคนนะครับและวินาทีที่น้องโบกัสจารุวัฒน์ได้ลงเอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองเป็นคลิปวิดีโอนะครับเราก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับแต่ก็อาจจะมีเจ็บขาบ้างเล็กน้อยสำหรับคนขับนั่นเองครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจครับทุกคนไปให้ทีมงานของคุณน้ำแข็งทิพวรรณด้วยกันแล้วกันเนาะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็โอ้โหรถประสบอุบัติเหตุเยอะอย่างเมื่อเช้านี้ก็เห็นทางด้านแม่เป้ารัศมีศิลปินจากอีสานนครศรีใช่ไหมครับคือได้โพสต์รูปรถเนี่ยถูกชนท้ายตอนนี้คือเป็นการชนกันแบบโดมิโนนะครับเพราะว่าเบรกกระทันหันนั่นเองครับทุกคนช่วงนี้รถเยอะมากๆแล้วก็คนเดินทางกลับฝั่งอีสานเยอะมากๆครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ปลอดภัยในทุกๆเส้นทางด้วยแล้วกันครับทุกคนนี่คือข้อความเนาะที่น้องโฟกัสได้โพสต์เอาไว้ครับทุกคนทะเบียนรถของน้ำแข็งเนี่ยหนึ่งนหนูจอจานนะครับเจ็ดเก้าเก้าสามกรุงเทพมหานครนั่นเองครับทุกคนก็โอ้โหด้านหน้าก็คือพังยับเลยทีเดียวเนาะทุกคนก็ส่งกำลังใจครับเห็นบอกว่าตอนนี้คนขับเนี่ยเจ็บขาเล็กน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับทุกคนแต่ว่าชนขนาดนี้ก็ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้สึกเจ็บเนาะเหมือนกับตอนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่ประกันกู้ภัยต่างๆก็กำลังเดินทางเดินทางมาช่วยเหลือสำหรับทีมงานของศิลปินน้ำแข็งทิพวรรณนั่นเองครับนี่คือรูปของรถกระบะเนาะทุกคนที่เหมือนกับอ่าชนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าชนแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรารอให้น้ำแข็งทิพวรรณเนี่ยออกมาสรุปอีกหนึ่งครั้งแต่เบื้องต้นนะครับทุกคนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นการข้ามเลนมาชนหรือเปล่าเพราะว่ารถของน้ำแข็งเนี่ยก็ขับมาปกติใช่ไหมครับทุกคนอ่ะคลิปนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจครับส่งกำลังใจครับทุกคนไปถึงทีมงานของน้ำแข็งทิพวรรณด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับจะนำภาพเหตุการณ์แล้วก็คลิปวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับน้ำแข็งทิพวรรณเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
เจ็บหน้าหมดเลย
ฮะ ไปข้างนอกเปิดประตูได้ไหม
หายใจออก
เปิดประตูได้ไหมนี่
ไม่ออกได้ไหม โอ้ยมันออกไม่ได้พี่
มันมีเหรอ ประตูออกเปิดไม่ได้วะ
ประตูเปิดไม่ได้
พี่วิวเปิดได้ไหม รถเปิดก็ได้
โทรศัพท์หนูไปเลย แจ้งเตือนอุบัติเหตุ
อือฮึ โอ้โห
กดแล้ว กำลังโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ซอสเป็นไงบ้าง
เจ็บเราเป็นไงบ้าง
เจ็บไหม
ขาขา
มันชนฝั่งประตูเธอเหรอ
ไม่รู้
พี่บิวมันปลดล็อกได้ไหม
พี่พากันลงได้ไหม
มันลงไม่ได้หรอ
พี่เดินมาข้างหน้ามา ควันตอนนี้มันหายใจ
มันควันแรงเกิน ไม่ได้ได้รถแบบเกิดอุบัติเหตุเปิดประตูไม่ได้เลย
เดี๋ยว
โอ้โห
พี่เขามาใส่ห้อง
เออเออ มาใส่ฟังไหน โอ้โหหน้ารถ โอ้โห เหมือนที่แม่พี่ไปดูดวงเลยเจอเกิดอุบัติเหตุ
อืม พี่ รถมา อ่อนเบาวะ
โอ้โห
กลับบ้านใช่
ถ่ายเลี้ยวขอปั้มมีแบบนี้ แล้วมันไปไหนวะเนี่ย